สวัสดีครับ พบพอกันกับหมอก Channel อีกแล้วครับเมื่อนี้ เมื่อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้า สิงหาครับผมสองห้าหกสามครับ มื่อนี้หมอก Channel ก็สิพาไป หว่านปุ๋ยครับ รอบที่สองครับหลังจากคลิปที่แล้วนี่ ฝนไหล ฝนไหลครับผมหว่านในถังเดียว แล้วมือสองมากอะ มาเก็บนะครับเนาะมาเก็บตกเรียบร้อยแล้ว มื่อนี้ก็สิเมื่อวานอีกกระสอบหนึ่งครับหน้าหกไร่ครับผม หน้าหกไร่ใส่ปุ๋ยสองกระสอบครับปุ๋ยสูตร สิบห้าสิบห้าสิบห้าตาหัววัวคันไถเนาะครับเนาะ หน้าเฮาเป็นหน้าดินทรายครับ เพิ่นมักปุ๋ยสูตรนี่ครับบ่ว่าสิเป็นสิบหก สิบหกแปดแล้วก็สิบหก ยี่สิบศูนย์นะเนี่ย ถ้าว่านปุ๊บเลยเขียวเลยครับผม ครับผม มาหอดทงหน้าแล้วครับ หลังบ้านตะหมานคือเก่าครับ เนี่ยครับหลังนี้ น้ำกับพ่อมีอยู่ครับเมื่อกี้กับพ่อปลาอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง
เดือนสามออกไม่สามคำได้มายามละสาวบ้านผู้ไทย มาคำคูณขวัญเขาเป็นหีดของเก่าละของเผ่าผู้ไทย
ไปครับพี่น้อง ไปเบิ้ง น้ำหัวกันครับ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็ หว่านปุ๋ยแล้วเราก็ต้องไปหาเลาะเบิ้ง มองน้ำหัวก่อนครับ ว่าท่านปุ๋ยเฮาละลายแล้วมันจะไหลไปน้ำน้ำเบิดเลย ครับ มันนี่ก็หว่านได้สองธงกว่าๆครับ ปุ๋ยสอบที่สอง นะครับสองธงนี่แหละครับที่เฮาหว่าน แล้วก็เหลืออีกประมาณถังหนึ่งเขาก็เอาไปห้อยน้ำ พวกหน้างานที่มันอยู่เทิงๆครับ เพราะว่าตอนน้ำมา มันยังจะได้ไหลลงมาหลายๆงานครับมันยังบ่ออกนอกไป นะครับ หมองน้ำหัวเก่าครับ เขาอัดไว้แล้วเมื่อนี้ แต่ก็ต้องไปเบิ่งแผลใหม่เรื่อยๆครับเพราะว่า มันจะมีอยู่คู่หมองครับ เนี่ยครับหมองหนึ่งกับแมน อัดแล้ว กว่าจะหาพอนะครับเนาะมันหก หญ้าหกครับ หาบ่เห็น เมื่อกี้กับพ่อ งูหนึ่งครับล้มขา อยู่ตรงมุมบ้านหลังนั้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งงานสองงานนี้ครับ เพราะว่าน้ำบ่ค่อยมีครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันใกล้ๆแล้วก็เปิดทางน้ำถ้าฝนว่า ให้น้ำมันลงปองพร้อมครับ ไปกันครับผม
เดือนสามออกไม่สามคำได้มายามละสาวบ้านผู้ไทย มาคำคูณขวัญเขาเป็นหีดของเก่าละของเผ่าผู้ไทย สาวบ้านวัฒนธรรมใหม่ หักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวเอ้ยมีสู่แล้ว อายอยากขอเคียงคู่สามลาย มาปลูกพริกหน้าแรงผู้สาวแก้มแดงโอ้ยน้องจงเห็นใจ โปรดสงสารไอ้บ่าวบ้านไกล
นี่ครับ หัวแผลเก่าครับ อาจไว้บุรูสิอยู่บ่อยู่ครับนี่ ขาดทะลุเลย ลองมึงครับถาน้ำมาแล้วก็มาถาเบิ่งกันครับ ส่วนปุ๋ยไหลนี้เบิดครับปุ๋ยกับบ้านเบิดแล้วไปกันเบิ่งหู้ไหมครับ
โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเดสาวผู้ไทยเอ้ย เพลงเอ๋ยสาวผู้ไทยนั่นเด้ยน้องให้นางอดนอสาจำไปกินเกลือต่างลาบไก่ ผู้งามเอ๋ย ลอยเอ้ยป่าขวาใหญ่มาหดแล้วป่าขวาใหญ่มาหดแล้วจังวางทิมนั่นหอเกลือจังวางทิมนั่นหอเกลือเออเออได้เด้อ ได้เด้อ
ยังอยู่ตาเอาเลยครับ ไปยังกิน เอานี่แล้วนี่ก็ครับเนี่ย ขังน้ำมาอยู่นี่หาหมองหวนเบิดก่อน มีมีมีครับมี